สวัสดีเจ้า สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ช่อง karnda อีกแล้วเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูต้นไม้สวยๆอีกแล้วเจ้า ต้นไม้สวยๆ เหมาะกับการปลูกไว้ในสวนเพื่อเป็นไม้ประดับ แล้วก็ปลูกเป็นไม้แขวนก็ได้นะเจ้าเนี่ย เนาะ เพราะเปิ่นเป็นต้นเฟิร์นอากาศเจ้า เปิ่นเป็นเฟิร์นอากาศเนาะ สามารถอยู่เกาะอยู่ที่ต้นไม้หรือว่าเกาะอยู่หินอยู่หยังก็ได้โดยที่บ่ต้องใช้ดินนะเจ้า สำหรับต้นเฟิร์นต้นนี้เปิ่นเรียกว่าต้นเฟิร์นข้าหลวงหลังลายเจ้า หรือว่าจะเรียกว่าเป็นต้นข้าหลวงก็ได้เจ้าเนาะ ต้นข้าหลวง ข้าหลวงหลังลายเจ้าเนาะ เป็นเฟิร์นอากาศสามารถอาศัยอยู่กับต้นไม้หรือว่าก้อนหินใหญ่ๆเจ้าเนาะ ใบของเปิ้นจะมีความยาว ถ้าใบใบใหญ่ๆนะเจ้า ต้นใหญ่สุดนี่ความยาวของเปิ้นจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนเลยนะเจ้า ก็คือเป็นต้นเป็นกอใหญ่มากเนาะ กอใหญ่มาก แล้วก็ทำไมถึงจื่อข้าหลวงหลังลายเนาะ พอดูบ่มีความลายเลยเนาะ ทั้งๆที่ใบเปิ้นบ่มีความลาย ข้าหลวงหลังลายนี่จื่อเปิ้นก็คือเปิ้นมีความเป็นมาเนาะเจ้าเนาะ เปิ้นบอกว่าเป็น ทำไมถึงจื่อข้าหลวงหลังลาย เพราะว่าจะได้มีการแบบว่าเตือนสติเนาะ เตือนสติว่าเนี่ยขนาดข้าหลวงก็ยังหลังลายได้เนาะเจ้าเนาะ นับประสาหยังกับคนเฮาธรรมดาที่แบบว่าทำผิดทำพลาดแล้วจะบ่มีการถูกทำโทษเนาะ นี่เปิ้นคือแบบ อันนี้คือไปหาข้อมูลมานะเจ้า หาข้อมูลมาฟังเปิ้นอู้ให้ฟัง เล่าให้ฟังว่า ก็ไปถามเปิ้นมาว่าทำไมต้นไม้ต้นนี้ถึงจื่อข้าหลวงหลังลายเนาะเจ้า เนาะ สำหรับการปลูกเปิ้นก็เหมาะกับการปลูกตกแต่งสวน หรือว่าจะปลูกเป็นไม้แขวนก็ได้เจ้า ถ้าต้นเล็กๆแบบนี้เนาะ เราก็ปลูกเป็นไม้แขวน ในกระถางนี่บ่มีดินเลยนะเจ้า ในกระถางที่ปลูกตรงนี้คือมีแต่กากมะพร้าว มีแต่กาบมะพร้าวอย่างเดียวเลยเจ้า ก็คือจับดูนี่เบามากเนาะ เพราะว่าเปิ้นบ่ต้องใช้ดินก็ได้เจ้า เปิ้นบ่ต้องใช้ดิน หรือว่าถ้าจะปลูกลงดินก็คือใช้ดินแค่เล็กน้อย ความดินที่ปลูก ดินที่ใช้ปลูก ควรจะมีความโปร่งเจ้า ควรจะมีความโปร่งเนาะ มีอากาศ มีความร่วนซุยเจ้า ถ้าเป็นดินแน่นดินเหนียวก็เปิ้นก็เจริญเติบโตบ่ค่อยได้เนาะ แล้วก็เปิ้นยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะเจ้า ต้นข้าหลวงหลังลายเปิ้นมีสรรพคุณทางยาเนาะ เปิ้นทางแพทย์แผนไทยนะเจ้า เปิ้นจะนำเนี่ยต้นข้าหลวงเนี่ยนำทั้งต้นของเปิ้นนี่เลยนะเจ้า ทั้งต้นของเปิ้นก็ซึ่งจะมีรสชาติขมเนาะ รสชาติขม เปิ้นจะใช้ประโยชน์ด้วยการนำไปเพื่อขับปัสสาวะเนาะ แล้วก็แก้ปัสสาวะเป็นเลือด แก้บิดมูกเลือดได้ตัวเจ้า อันนี้คือสรรพคุณทางยาของเปิ้นเนาะ ที่แพทย์แผนไทยเปิ้นนำไปใช้เนาะเจ้าเนาะ แล้วก็เฟิร์นข้าหลวงหลังลายนี่เจ้า นิยมปลูกในบ้านหรือในสวนเนาะ เป็นต้นไม้มงคลเจ้า เสริมความภูมิฐาน เสริมเกียรติยศให้ครอบครัวเจ้า เพราะว่าการปลูกฝังการเลี้ยงดูให้เป็นเจ้าคนนายคนนี่นะเจ้า เปิ้นจะนั่นเนาะ เปิ้นจะมีการเตือนใจไว้เนาะว่า ให้เป็นคนดีมีคุณธรรม มีความสุจริต มีความซื่อสัตย์เจ้า เพราะว่าถ้าบ่โดน ถ้าบ่มีความซื่อสัตย์ บ่มีคุณธรรม บ่มีความดี ก็จะโดนลงโทษเจ้า โดนลงโทษ โดนเฆี่ยนแบบนี้ โดนเฆี่ยนแล้วก็จะเป็นหลังลายแบบใบนี่เจ้า ใบนี่ ใบของเปิ้นจะเป็นริ้วๆเนาะ ริ้วๆคล้ายๆกับโดนเฆี่ยนมาเจ้า นั่นแหละจื่อของเปิ้น ที่มาของคำว่าข้าหลวงหลังลายเจ้า เนี่ยใบของเปิ้นจะเป็นริ้วๆ มองเห็น ถ้ามองใกล้ๆจะเห็นชัดเลยเจ้าเนาะ ดูในกล้องนี่มองบ่ค่อยเห็น เวลาเอามือจับดูมันก็จะเป็นรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นริ้วๆเจ้า แล้วก็เปิ้นชอบแสงแบบว่าบ่ต้องเยอะนะเจ้า เวลาเราปลูกนะบ่ต้องเอาไว้กับแสงแดดจัดเนาะ ใจเปิ้นชอบแค่แสงเล็กน้อย แสงแค่รำไรเจ้าเนาะ แล้วก็ชอบแบบว่าบ่ชอบความร้อน บ่ชอบแดดจัด อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่องศานะเจ้า แล้วก็ความชื้นก็คือเปิ้นต้องการความชื้นเจ้าเนาะ ต้นนี้น่ะเปิ้นคือต้องการความชื้น เปิ้นอยู่กับต้นไม้ อยู่กับหินผา อยู่ในป่า แต่ตอนเนี้ยมีคนนำออกมาปลูกเนาะ แล้วก็เป็นสรรพคุณทางยาตัว กระถางที่แนะนำให้ปลูกนะเจ้า ควรจะเป็นกระถางตีปากกว้างเนาะ ปากกว้างแล้วก็บ่ต้องความลึกบ่ต้องเยอะเจ้า ความลึกก็บ่ต้องเอาลึกมาก เอาแค่ต้องการความกว้างเนาะ เพราะว่ากอของเปิ้นจะแตกกว้างออกตั้งข้างเจ้า ออกรอบๆต้นเลย ใบเปิ้นจะออกรอบๆวนรอบๆต้นเลยเจ้า เป็นคล้ายๆตะกร้าเนาะเนาะ เป็นกอใหญ่เลยเนาะ แล้วก็การขยายพันธุ์ของเปิ้นเจ้า ก็คือการเราแยกกอเจ้า แยกกอ มันเปิ้นจะแทงหน่อออกมาแล้วเราก็จับแยกกอออก แยกกระถางเจ้า สำหรับแมลงก็คือมีมด มีเพลี้ยอ่อน มีเพลี้ยไฟเจ้า แต่โรคนี่บ่ค่อยพบเจ้า บ่ค่อยพบโรคที่มารบกวนเนาะ เอาละเจ้า ก็มาแนะนำต้นไม้สวยๆ เหมาะแก่การปลูกไว้ในสวน หรือว่าทำเป็นปลูกเป็นไม้แขวนเจ้าเนาะ บ่ต้อง บ่ต้องใช้ดินเยอะเจ้าเนาะ สำหรับคนที่บ่มีดินเนาะ ก็ซื้อกากมะพร้าว กากมะพร้าวมาปลูกเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวจะพามาดูต้นอะไร หรือว่าจะพาไปทำอะไรอีกก็รอติดตามรับชมนะเจ้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ตัวนะเจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณที่ทุกการติดตามเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า